มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับประจำค่ำคืนวันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ ก็3รัฐเมื่อคืนนี้ ยังคงเป็นรัสเซียที่เจาะแล้วก็แตกขอประทานโทษครับยังเป็นที่เยอรมันนะครับ เยอรมันเจาะแล้วก็แตก3ตัวนะครับ เนาะก็ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อว่าจะเป็นเช่นไรนะครับสำหรับ3รัฐวันนี้ครับเริ่มกันที่รัสเซียครับ รัสเซียยังถล่มโถทิมครับไม่ใกล้เคียงกับเขาเลยนะครับ รัสเซียค่ำคืนนี้เปิดที่ลบครับ84809ครับ84809เลขที่ผมจะวางถ้าถูกใจท่านใดตามนะครับ แต่ที่สำคัญที่อย่างที่บอกไปเรื่อยๆครับ เลือกเล่นที่เดินนะครับเลือกเล่นที่เดินในบรรดา3รัฐก็มีอันไหนเดินลองเล่นดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมขอดูตารางแป๊บนึงนะครับ โอเคครับเด่นสุดที่จับได้วันนี้คือ6ครับ และถ้า6จะมากับ1นะครับ0156ครับ0156 7186 8176 ร้อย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 ใส่8ไปเหมือนเดิมนะครับ ก็3ตัวเอา8ไปมัดเพื่อเล่น3ตัวนะครับอยากแตกตรงก็ เล่นตรงเล่นตรงกับโต๊ดไปนะฮะขอประทานโทษครับ <laughs> อยากแตกตรงก็เล่น3กลับหรือ6กลับไปนะครับ เนาะได้แนวนี้ก็สำหรับรัสเซียครับไปเจอที่อังกฤษและเยอรมันในคลิปต่อไปครับผม